สรุปหนังสือเวียนที่น่าสนใจ เดือนมิถุนายน 2564 หนังสือกรมบัญชีกลาง ว290 เรื่องการตรวจสอบข้อมูลหลักผู้ขาย และรายการขอเบิกในระบบ GFMIS เพื่อป้องกันธนาคารปฏิเสธการโอนเงิน โดยกำหนดแนวทางดังนี้ การสร้างและบันทึกข้อมูลหลักผู้ขาย ในกรณีที่จ่ายตรงเจ้าหนี้ ต้องสร้างข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ GFMIS ก่อนทำใบสั่งซื้อสั่งจ้าง และรายละเอียดของเอกสารหลักฐานต้องถูกต้องตรงกัน หากผู้ขายเป็นกลุ่มบุคคลธรรมดา ในการชำระเงิน ชื่อผู้ถือบัญชีต้องระบุตามหน้าบัญชี หรือตามที่ระบุไว้ในหนังสือจดทะเบียนการค้า การบันทึกรายการขอเบิก ก่อนบันทึกรายการขอเบิก ต้องตรวจสอบข้อมูล ชื่อ และเลขที่บัญชีธนาคาร ของผู้มีสิทธิ์รับเงินให้ถูกต้อง ซึ่งประเภทบัญชีที่ใช้ได้แก่ บัญชีกระแสรายวันหรือออมทรัพย์ ที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ และไม่ขาดการเคลื่อนไหวเกิน 6 เดือน การตรวจสอบข้อมูล ส่วนราชการสามารถเรียกรายงาน เพื่อตรวจสอบข้อมูลได้ทุกสิ้นวัน ผ่าน 2 ช่องทาง คือผ่าน GFMIS Terminal และผ่าน GFMIS Web Online หนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว293 เรื่อง หลักเกณฑ์รางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 สำหรับจังหวัด โดยมีเจตจำนงเพื่อส่งเสริมการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลังในภาพรวมของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพ และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับหน่วยงานที่มีการบริหารจัดการภายในด้านการเงินการคลังให้ได้รับการยกย่องและเป็นที่ยอมรับ หนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว312 เรื่องซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการในช่วงเวลาที่ได้รับผลกระทบจากกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 กรมบัญชีกลางได้ซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการในช่วงเวลาที่รับผลกระทบจากกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติตามแนวทางของหนังสือที่อ้างถึงตามหนังสือฉบับนี้ ไปจนกว่ารัฐบาลจะยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว325 เรื่องเลื่อนแผนการขึ้นระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS ไทย จากเดิมกำหนดให้กลุ่ม 1 ขึ้นระบบในวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ได้แก่ สำนักงบประมาณ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และกลุ่ม 2 กำหนดขึ้นระบบในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ตามหนังสือฉบับนี้ได้แจ้งเลื่อนแผน โดยกำหนดใหม่ในการขึ้นระบบสำหรับกลุ่ม 1 ซึ่งจะแจ้งให้ทราบในโอกาสถัดไป หนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างด่วนที่สุด ว332 เรื่องอนุมัติผ่อนผันการไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนฉบับที่ 2 พ.ศ. 2563 และหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุด ว89 ลงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564โดยอนุมัติผ่อนผันสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้เผยแพร่ประกาศและเอกสารหลักฐานเชิญชวนหรือออกหนังสือเชิญชวนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 และให้หน่วยงานของรัฐรายงานสรุปจำนวนและชื่อโครงการที่ได้รับการยกเว้นตามแบบฟอร์มที่กระทรวงการคลังกำหนด หนังสือคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตด่วนที่สุด ว344 ให้หน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต คปภ.เรื่องแนวทางและวิธีการดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐแบบของข้อตกลงคุณธรรมการคัดเลือกผู้สังเกตการณ์และการจัดทำรายงานตามมาตรา 17 และมาตรา 18 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 โดยให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด หนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง ว348 เรื่องการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดซื้อจัดจ้าง โดยกำหนดแนวทางปฏิบัติในการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับหน่วยงานของรัฐในการดำเนินการในขั้นตอนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารสัญญาเพื่อความสะดวกรวดเร็วและลดการใช้กระดาษ